بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของฮุกมนูนตายและตันวีนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่านูนตายและตันวีนเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็ได้รู้ว่า ฮุกมจากนูนตายและตันวีนเนี่ยมีอยู่5ฮุกมซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะครับ1ฮุกมนั่นก็คืออิซฮาร์ฮัลกีนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา ต่อกันนะครับในเรื่องของฮุกมนูนตายและตันวีนนะครับ นะครับ5ฮุกม5ฮุกมที่เรานะครับได้ผ่านมานะครับว่าสิ่งที่ได้มาจากเรื่องของนูนตายและตันวีนเนี่ยมีฮุกมอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่5ฮุกมด้วยกันนะครับอันที่1ก็คืออิซฮารุลฮันกีแล้วก็อิกลาบอิดกอมมะอันกุนนะอิดกอมบิลากุนนะและอัลอิคฟานะครับ ซึ่งนี่ข้อแรกนะครับเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อในเรื่องของอิกลาบแล้วก็อิดกอมมะอันกุนนะกันนะครับสัก2ฮุกมนะครับวันนี้ มาดูครับอันอิกลาบูก็คือเราเรียกกันฮุกมอิกลาบนั่นแหละนะครับ อิกลาบมาดูกันว่ามันคืออะไรมาดูคำนิยามครับ คำนิยามของ อะไรครับคำนิยามของอิกลาบ อิกลาบก็คือการเปลี่ยนอักษร นูนตาย การเปลี่ยนอักษรนูนตายนูนตายคืออะไรครับ นูนตายนะครับ หรือตันวีนตันวีนเป็นไงครับก็เป็นสระอะไรครับสระซ้อนทั้ง3นั่นแหละซ้อนอันอิน อุนตันวีน เปลี่ยนให้เป็นอะไรครับเปลี่ยนให้เป็นอักษรมีม เปลี่ยนนูนตายและตันวีนให้เป็นอักษรมีมนะครับ โดยเสียงมีมเนี่ยมันซ่อนอยู่ก่อนอักษรบา เพราะว่าอิกลาบเนี่ยเดี๋ยวเราก็อะไรครับจะรู้กันว่า ตัวที่เป็นอิกลาบนั่นก็คือนูนตายหรือตันวีนพบกับอักษรบานั่นเอง โดยเสียงมีมเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ก่อนอักษรบานะครับ พร้อมกับมีการหน่วงเสียงด้วย2ฮารอกะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับเพื่อให้มันเห็นภาพเรารู้กันก่อนว่าอักษรอะไรที่เป็นอิกลาบมีอยู่อักษรเดียวจำง่ายๆเลยนะครับ อักษรเดียวจำง่ายๆเลยอักษรบานั่นเอง อักษรบานะครับเป็นอักษรที่อยู่ในฮุกมอิกลาบนะครับ มาดูครับ สัญลักษณ์ในอัลกุรอาน ในกุรอานเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า ตรงนั้นเนี่ยมีการอ่านแบบอิกอลาบนะครับอิกอลาบเนี่ย ครับมีอักษรอะไรมีสัญลักษณ์อะไรบ้างในอัลกุรอานที่จะให้เราได้เห็น ก็จะมีอักษรมีมตัวเล็กๆเนี่ยอยู่บนตัวนูนตายหรือว่าตันวีนนั่นเอง อย่างเช่นดังนี้ครับ จะมีมีมเล็กๆอยู่เห็นไหมครับ จะมีมีมเล็กๆอยู่ ถ้าเราดูในอัลกุรอานเราก็จะเห็นนะครับ นูนตายนะครับมีมีมถัดมานะครับ ตันวีนนะครับสละฟัตฮะใจนะครับ มีตัวมีมนะครับดอมมาใจมีตัวมีมตัวเล็กๆอยู่แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นฮุกมอิกลาบหรือว่ากัสรอใจเนี่ยมีตัวมีมอยู่ข้างหลังนะครับแสดงว่า ตรงนั้นเนี่ยมีการอ่านแบบอิกลาบแล้วนะครับมีสัญลักษณ์เนี่ยเตือนให้เราเนี่ยได้เห็นในอัลกุรอานเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ข้ามผ่านมันไปโดยอ่านแบบผิดๆนะครับ มาดูครับรูปแบบใด นี่ครับนูนตายหรือตันวีนเนี่ยพบกับอักษรบานั่นเอง จำไว้ให้แม่นนะครับในเรื่องของอิกลาบเนี่ยก็คือ นูนตาย หรือ ตันวีนพบกับอักษร บานะครับ นูนตายหรือตันวีนเนี่ยคืออะไรนะครับเราก็ได้ผ่านกันมาแล้วนะใครยังไม่แม่นนะครับหรือว่า จำไม่ได้ว่านูนตายตันวีนคืออะไรนะครับก็ย้อนกลับไปดู นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะจำไปเลยว่านูนตายตันวีนบวกกับบานะครับคือฮุกมอิกอลาบนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อย ตัวอย่างครับตัวอย่างของอิกอลาบ อย่างเช่นคำว่าอัมบิฮุม ตรงไหนครับที่มีการอ่านแบบอิกอลาบ ตรงนี้เลยเห็นไหมครับนูนตาย เนี่ยมันไปพบกับตัวบาดังนั้นเราทำไงครับ ก็เปลี่ยนเนี่ยนูนตรงเนี้ยให้เป็นอักษรมีมตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนูนเป็นมีมแล้วก็อ่านควบกันไปเลยนะครับ อัมบิฮุม อ่านอัมไปเลย จากตัวนูนตรงเนี้ยที่เราเคยอ่านว่าอันบิฮุมเนี่ย เปลี่ยนนูนเป็นมีมไปเลยแล้วก็อ่านว่าอัมบิฮุม มีการหน่วงเสียงด้วยนะครับอย่าลืมในการหน่วงเสียงเพราะว่าฮุกมอิกอลาบเนี่ยจะต้องมีการหน่วงเสียง2ฮารอกะนั่นเองนะครับ อัมบิฮุม อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มิมบะดี ตรงนี้ครับนูนตายพบกับบาครับ มิมบะดี เปลี่ยนนูนตัวนี้ครับเป็นมีมเปลี่ยนนูนตรงนี้นะครับเป็นตัวมีมตรงนี้ ก็อ่านว่ามิมบะดีมีการหน่วงเสียงด้วยนะครับสองฮารอกะ สองตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ทำไมถึงต้องยกตัวอย่างมานะครับในเรื่องของนูนตาย2ตัวอย่าง นั่นก็เพราะว่า ตรงนี้ครับนูนตายพบบาเนี่ยอยู่ในคำเดียวกันเลยนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะนูนตายพบบาเนี่ยอยู่คนละคำกัน นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ภายในคำเดียวกันนะครับหรือว่าอยู่ต่างคำกันมันก็จะอ่านเป็นฮุกกลมอิกอลาบได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือเปลี่ยนนูนนะครับเปลี่ยนนูนตายให้เป็นมีมนะครับ ส่วนตรงนี้ครับอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นตันวีนเนี่ยยกตัวอย่างเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะตันวีนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเป็นคำเดียวกันได้นะครับตันวีนเนี่ยมันจะอยู่เฉพาะท้ายคำเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็ยะซาอัมบิมา ยะซาอัมบิมา เปลี่ยนตันวีนตรงนี้เนี่ยนะครับให้เป็นมีมนะครับ ทำไมเราถึงเรียกว่าเปลี่ยนตันวีนให้เป็นมีมเพราะว่าเรายังจำได้ไหมครับเพราะว่าในเสียงตันวีนเนี่ยมันก็คือมีนูนตายซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ เท่ากับเราอ่านว่าญะซาอัน เท่ากับเราอ่านว่าแบบนี้ครับญะซาอัน แล้วเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนนูนตรงนี้เนี่ยให้เป็นมีม เราก็จะอ่านว่าญะซาอัม บิมา ครับอันนี้ตัวอย่างของอิกอลาบนะครับ ง่ายๆเพราะว่าอิกอลาบเนี่ยมีอยู่อักษรเดียวนั่นก็คืออักษรบานั่นเองนะครับและฮุกกลมของมันคืออะไรครับเราก็เปลี่ยนนูนตรงนั้นเนี่ยไอ้นูนตายหรือตันวีนน่ะที่มันไปพบกับอักษรบาข้างหลังมันเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นมีมซะนะครับแล้วเราก็อ่านเสียง เท่ากับว่าอ่านเสียงมีมตายไปเลยนะครับเช่นอัมบิฮุมมิมบะดีญะซาอัมบิมา ดังนี้นะครับ อีกสักฮุกกลมหนึ่งเพราะว่าอิกลาบเนี่ยมันสั้นนะครับ อีกสักฮุกกลมหนึ่งนะครับวันนี้ฮุกกลมนี้ก็คืออันอิดกอมุมาอันกุนนะติ เราก็เรียกกันง่ายๆว่าอิดกอมมาอันกุนนะ อิดกอมมาอันกุนนะอิดกอมคืออะไรครับอิดกอมเนี่ยมันคือการนำเข้าไปนะครับนำเข้ายังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับในเนื้อหามัน มาอันกุนนะก็คือพร้อมกับมีการหน่วงเสียงด้วย อิดกอมมาอันกุนนะพร้อมกับมีการหน่วงเสียง เพราะว่าอิดกอมเนี่ยมีอยู่2อย่างนะครับที่เราผ่านมาแล้วว่ามีฮุกกลมอะไรบ้างที่มาจากนูนตายและตันวีนนะครับในหน้าที่ผ่านมา ย้อนไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ ที่เราผ่านมาครับมีอิดกอมมาอันกุนนะนะครับ อิดกอมมาอันกุนนะกับอิดกอมบิลากุนนะ ต่างกันตรงไหนครับต่างกันตรงนี้ครับมาอันกุนนะกับบิลากุนนะ อิดกอมตัวนี้เนี่ยมีการหน่วงเสียงมาอันกุนนะมีการหน่วงเสียงส่วนบิลากุนนะเนี่ยไม่มีการหน่วงเสียงนั่นเองวันนี้เราก็จะมาเรียนของอิดกอมมาอันกุนนะนะครับในเรื่องของอิดกอมที่มีการหน่วงเสียงในขณะที่อ่านกันก่อนนะครับ มาต่อเลย อิดกอมมะอันกุนนะมาดูคำนิยามคืออะไร ก็คือการนำนูนตายนูนตายนะครับ หรือตันวีน ตันวีนก็คือสระซ้อนทั้ง3นั่นเอง อันอินอุนนะครับ ควบเข้าไปในอักษรที่มีสระข้างหลังมัน ควบเข้าไปในอักษรที่มีสระที่อยู่ข้างหลังนูนตายหรือตันวีนนั่นแหละนะครับที่มันมาข้างหลังนะครับหลังจากนูนตายและตันวีน พร้อมกับมีการหน่วงเสียงด้วยนะครับ คำนิยามก็คืออะไรนำนูนตายและตันวีนควบเข้าไปในอักษรที่มีสระข้างหลังมัน พร้อมกับมีการหน่วงเสียงด้วย อาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน มาดูกันก่อนว่ามีอักษรอะไรบ้าง อักษรอะไรบ้างล่ะที่อยู่ในเรื่องของอิดกอมมะอันกุนนะก็มี ยาวามีมนูนนั่นเองมีอยู่4อักษรนะครับ จำให้แม่นนะครับอิซฮาร์มีอะไรอิซฮาร์ก็คือ ฮัมซะเรนฮาคออินฮา นะครับฮัมซะเรนฮาคออินฮา ส่วนอิกลาบล่ะตัวเดียวเลยโดดๆตัวบา อิดกอมอันกุนนะล่ะ4ตัวยาวามีมนูน จำไว้นะครับ ใครไม่จำก็ต้องท่องนะครับท่องให้จำ รูปแบบใด มาดูครับรูปแบบใดที่จะเกิดการอ่านแบบอิดกอมมะอันกุนนะ รูปแบบที่จะทำให้เกิดการอ่านอิดกอมมะอันกุนนะนั่นก็คือนูนตายหรือตันวีนเนี่ยไปพบกับอักษรทั้ง4อักษรทั้ง4ก็สักครู่หนึ่งที่เราได้ผ่านมาก็คือยาวามีมนูนนั่นเองนะครับจำง่ายๆไม่ยากนะครับยาวามีมนูน มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างของอิดกอมมะอันกุนนะนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นตัวยาเช่นไม่ยะกูลู ไม่ยะกูลูนะครับ เรายังจำได้ไหมเรื่องมัครอจนะครับ เรื่องมัครอจ ที่ฐานเกิดนั้นอยู่ที่โพรงจมูกนะครับ ฐานเกิดอยู่ที่โพรงจมูก คืออักษรอะไรครับฐานเกิดที่โพรงจมูกนั่นก็คืออักษรที่มีการหน่วงเสียงนั่นเอง ก็คือยาวามีมนูนแสดงว่าถ้าหากว่าเราอ่านอิดกอมมะอันกุนนะก็คืออักษรที่มีการหน่วงเสียงนะครับอักษรที่มีการอ่านแบบอิดกอมมะอันกุนนะ เราจะต้องให้เสียงนั้นมันออกอยู่ที่ไหนครับก็คือที่โพรงจมูกเพราะว่ามัครอจมันอยู่ที่มัครอจคืออะไรล่ะฐานเกิดมันอยู่ที่โพรงจมูกนะครับ ดังนั้นเราจะต้องอ่านออกเสียงให้มันออกที่โพรงจมูกเช่นเดียวกันนั่นก็คืออ่านว่าไม่ ยะกูลู เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าฐานเกิดเราออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเราออกเสียงที่โพรงจมูกหรือเปล่าเราก็ลองเอามือนะครับเอามือมาไว้ที่โพรงจมูก และเราก็อ่านตรงคำว่าไม่นะครับอ่านแบบหน่วงเสียงถ้าหากว่ามีลมมาอยู่ที่นิ้วเรานะครับถ้าเรารู้สึกว่ามีลมออกมาจากโพรงจมูกนั่นแสดงว่าเราเนี่ยอ่านถูกแล้วแต่ถ้าใครเนี่ย ลมไม่ออกจากจมูกเลยนะครับแสดงว่าอ่านผิดแบบการอ่านอิดกอมอันกุนนะ เราก็ลองดูไม่ ยะกูลูนะครับไม่ ยะกูลู ถ้าหากว่าลมมันออกเบาเราอยากจะทดสอบว่าอ่านถูกหรือผิดอ่านยังไงครับ เอานิ้วมาปิดจมูกนะครับ ถ้าเอานิ้วอุดจมูกปุ๊บและเรายังอ่านได้เนี่ยแสดงว่าอ่านผิดแหละเพราะว่าเสียงเนี่ยมันต้องออกจากทางจมูกนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ย ปิดจมูกและเสียงมันออกมาไม่ได้แสดงว่าเราอ่านอิดกอมอันกุนนะเนี่ยอ่านถูกแหละนะครับ ถ้าเราอ่านปิดจมูกและอ่านได้เช่นไม่ยะไม่ ยะแสดงว่าอ่านผิดแหละแสดงว่าลมเนี่ยมันออกมาทางปากครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องให้เสียงมันออกมาทางจมูกไม่ เห็นไหมครับถ้าอุดจมูกปุ๊บเสียงมันไม่ออกทันทีนะครับไม่ ลองทำกันดูนะครับ ก็อ่านดูไม่ยะกูลู ตำแหน่งที่เกิดอิดกอมอันกุนนะคือตรงไหนครับ คือตรงนี้ครับนูนตายพบกับตัวยานะครับ ก็ใส่ชิดดะที่ตัวยาเข้าไปเพราะว่าเราอ่านควบเข้าไปในตัวยาเลยนะครับก็อ่านเป็นไม่ยะกูลู มาดูตันวีนพบยาบ้าง ตันวีนพบยาตรงนี้ครับชะรอยยะรอ มาดูตัวอย่างของตัววาว มิววาก มิววาก นูนตายพบวาวนะครับมาดูตันวีนพบวาวกันบ้าง ชัยอิววะกีล ชัยอิววะกีล เราลองฝึกอ่านออกเสียงกันดูนะครับวิธีตรวจสอบว่าอ่านถูกอ่านผิดทำอย่างไรนะครับ เราก็ลองทำกันดูตันวินพบวาวมาดูตัวมีมกันบ้างนะครับ ตรงไหนครับที่เป็นการอ่านอิดกอมอันกุนนะก็ตรงตัวนี้ นูนตายพบกับมีมนั่นเอง มิมมาล มิม มาล ตรงนี้ครับนูนตายพบมีม ตันวีนพบมีม คอยรุม คอยรุมมินนะครับก็อ่านหน่วงเสียงให้ชัดเจน ต่อไปนูนใต้พบนูนบ้างนะครับตัวสุดท้ายนะครับ วะลัน นุชริกะ วะลัน นุชริกะตรงไหนครับนูนใต้พบนูนตรงนี้นะครับ ตันวีนพบนูนบ้างชัยอิน นุกุร ชัยอินอ่านหน่วงเสียงครับอิน หน่วงเสียงให้เสียงมันลากยาวชัยอิน นุกุร ครับลองฝึกอ่านกันดูให้ชัดเจนนะครับอ่านให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะเราจะได้ภาคผลบุญในการอ่านอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เราลองมาหา ว่าในอัลกุรอานเนี่ยตรงไหนบ้างที่เป็น เราผ่านกันไปมากี่ฮุกกลมครับก็คืออิซฮาร์ฮัลกี อิกลาบและอิดกอมมะอันกุนนะ เราลองดูในหน้านี้ครับว่าตรงไหนบ้างที่มีการอ่านแบบ3ฮุกกลมเอาแค่3ฮุกกลมที่เราได้เรียนผ่านมาก่อนนะครับ เราลองมาดูครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วันนบียีนมินบะอดิ เจอตัวแรกเลยนะครับตรงไหน ตรงนี้นูนตาย พบบานูนตายพบบานะครับ นูนตายพบบาเปลี่ยนนูนตายเป็น มีมเห็นไหมครับสัญลักษณ์ในอัลกุรอานจะมีอักษรมีมเล็กๆเนี่ยอยู่หลังจากนูนตายก่อนจากอักษรบานะครับนั่นก็หมายความว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนนูนตายเป็นมีมนะครับ วันนบียีนมินบะอดิ วะเอาฮัยนาอิลา อิบรอฮีมวะอิสมาอีลวะอิสฮากวะยะกูบวะอัสบาต มีไหมครับยังไม่มีนะครับ3ฮุกกลมเอาแค่3ฮุกกลมที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ วะอีซาวะอัยยูบวะยูนุสวะฮารูนวะสุลัยมาน วะอาตัยนาดาวูดซะบูรอ ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين เจอยังครับ ตรงไหน ตรงนี้ครับ ตันวีนพบ มีมเป็นอิดกอมมะอันกุนนะนั่นเองนะครับ รุซุลัมมุบัชชิรีนวะมุนซิรีนลิอัลลายะกูนะลินนาซิอะลัลลอฮิฮุจญะ ลิอัลลายะกูนะลินนาซิอะลัลลอฮิฮุจญะตุมบะอดัรรุซุล ตรงไหนครับ ฮุจญะตุมฮุจญะตุมบะอดัรรุซุล ตรงนี้ครับตันวีนพบกับตัวบาครับก็มีอักษรมีมเล็กๆให้เราได้เห็นอยู่นะครับในอัลกุรอานนั่นก็หมายความว่าเปลี่ยนให้มันเป็นตัวมีมซะนะครับเปลี่ยนไอ้นูนตายที่มันซ่อนอยู่ในตันวีนเนี่ยให้เป็นตัวมีมนะครับแล้วก็อ่านเป็นเสียงมีมไปเลย ลิอัลลายะกูนะลินนาซิอะลัลลอฮิฮุจญะตุมบะอดัรรุซุล วะกานัลลอฮุอะซีซัลฮะกีมา เจออีกฮุกกลมหนึ่งที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่คลิปนู้นเลยนะครับ ตรงไหนครับ นูนตายตันวีนตันวีนพบกับหนึ่งในอักษรที่มีฐานเกิดจากลำคอนั่นก็คืออาลีฟเกนฮาคออีนฮา อาลีฟเกนฮาคออีนฮานะครับ อันนี้ตันวีนพบกับตัวฮาเล็กนั่นเองนะครับนั่นก็อ่านนะครับอ่านเสียงนูนตายที่มันซ่อนอยู่ในตันวีนเนี่ยอ่านเสียงตรงนั้นเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ วะกานัลลอฮุอาซีซันฮะกีมาไม่มีการหน่วงเสียงใดๆนะครับอาซีซันฮะกีมานะครับ ถ้าไปอ่านอาซีซันฮะกีมาผิดทันที วะกานัลลอฮุอาซีซันฮะกีมา ลากินิลลาฮุยัชฮะดุบิมาอันซะละอิลัยกะอันซะละฮูบิอิลมิฮิ วัลมลาอิกะตุยัชฮะดูนวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดา อินนัลลซีนกะฟะรูวะศดดูอันซะบีลิลลาฮิกัดฎัลลูฎอลาลัมบะอีดา เจออีกตัวหนึ่งแล้วครับตันวีน ตันวีนพบตัวบานะครับตันวีนพบตัวบา นะครับมีสัญลักษณ์เตือนให้เราเห็นนะครับเล็กๆตัวมีมตรงนี้นะครับบอลาลัม บะอีดา มีหน่วงเสียงด้วยนะครับอย่าลืมในการหน่วงเสียง อินนัลลซีนกะฟะรูวะซะละมูลัมยะกุนิลลาฮุลิยัฆฟิรละฮุมวะลาลิยะฮดียะฮุมฏอรีกา อิลลาฏอรีกะญะฮันนัมคอลิดีนฟีฮาอะบะดา วะกานะซาลิกะอะลัลลอฮิยะซีรายาอัยยูฮันนาสุกัดจาอะกุมุรรอซูลุบิลฮัก กัดจาอะกุมุรรอซูลุบิลฮักมิรร็อบบิกุมฟะอามินูค็อยรันละกุม วะอินตักฟุรูฟะอินนะลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวัลอัรฎ วะกานัลลอฮุอะลีมันฮะกีมา สุดท้ายครับฮุกมอิซฮาร์นั่นเอง ตรงไหนครับ ก็คือตันวีนพบตัวฮานั่นเองฮาเล็กนะครับ อาลีมันฮะกีมา วะกานัลลอฮุอาลีมันฮะกีมา ศอดะกัลลอฮุลอาซีม มีอยู่กี่ฮุกมนะครับ มีอยู่กี่จุดที่เราเจอที่มีฮุกม3ฮุกมที่เราได้เรียนผ่านมา มีตรงนี้ครับอิกอลาบตรงนี้ตันวินพบมีมเป็นอิโดกอมมาอันกุนนะ ตรงนี้ตันวีนพบกับตัวบา ก็เป็นอิกอลาบนะครับ ตรงนี้อาซีซันฮากีมาตันวินพบฮาเป็นอิซฮาร์นะครับ ตรงนี้เป็นดอลาลัมบาอีดานะครับเป็น อิกลาบนะครับตันวีนพบมีม ตรงนี้เป็นอะไรครับตันวีนพบตัวฮานะครับ เป็นฮูก่มอิซฮาร์นั่นเอง วันนี้นะครับเราก็ จบไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับวัลลอฮุอาลัมบิศศอวาบบิลลาฮิตอฟิกวั Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์